สวัสดีครับ โอ้เราช่องพลายทรัพย์มงคล สีโดโดโดครับ วันนี้อยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านนะครับ ก็ นี่เป็นถือเลิกงามยามดีครับ ก็จะตัดแต่งปลาย งาพ่อพลายนะครับ เพราะว่า แตกบ่อยนะครับ แตกบ่อยเหลือเกิน ถ้าไม่ตัดเดี๋ยวจะแตกอีกนะครับ เครื่องเซ่นไหว้มีครบแล้วรอแค่ หมอนะครับหมอช้าง ซึ่ง คุณตาลุนนะครับรับหน้าที่มาทำพิธีให้นะครับ วันนี้ ก็ ไม่ได้ไปนากับเขาครับ อยู่ที่บ้านนะครับ นี่กินหญ้าสบายใจเฉิบเลยครับ ก็ ใจก็อยากจะไว้ยาวๆครับแต่ต้องตัดปีต่อปีครับเพราะมันแตก นะครับ มาปีนี้เกือบเข้าบ้านไม่ได้แล้วครับ สูงมาก รอคุณตาอย่างเดียวครับตอนนี้ จีน่าแม่ไง ได้ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเศษ งา นะครับที่มันแตกนะครับ นี่ครับนี่เป็นชิ้นที่สองนะครับ ให้ดู นี่เป็นชิ้นที่สองนะครับ ก็ ตอนแรกหาไม่เจอครับสัญญาว่าถ้าผมหาเจอแล้วผมจะไม่ ปล่อยนะครับแล้วก็เจอจริงๆครับ ชิ้นที่สองนะครับชิ้นแรกขายไปนะครับปล่อยไปในราคา 30,000 บาทนะครับยาวนะครับชิ้นแรก อันนี้ชิ้นที่สอง อันนี้ชิ้นที่สามนะครับ ชิ้นที่สาม แตก สองครั้งนะครับ ชิ้นที่สาม ตอนนี้ชิ้นที่สี่ครับ ชิ้นที่สี่นะครับ ชิ้นที่5ครับ ชิ้น5แตก2ครับแตก3นะชิ้นที่5เนี่ยครับ นี่นะครับแตก5ทีนะครับเหตุผลที่เราจะตัดนะครับเพราะว่า เราไม่มั่นใจว่าเขาจะแตกเยอะไปกว่านี้ไหมครับ ต้องดูนะครับถ้าแตกไปแล้วมันจะ บานปลายครับเพราะช้างยังเด็กถ้าเราตัดนี่มันจะไม่มีรอยแตกมันจะไม่บินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ปีนี้แตกทั้งหมด1 2 3 4 5 ครั้งครับ ปีที่แล้วแตก2ครั้งนะครับปีที่นี้แตก5ครั้ง ดูครับ เดี๋ยวเราจะดูนะครับเราดู เราคุณตาลุนมานะครับ โอเคครับผม
ถ้ามีงานไม่คืนเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ช่อง
โอ
พลายทรัพย์มงคลสีดอโดโดนะคะ
้
ตอนนี้เราก็มาดูนะคะว่าเรากำลังทำอะไรนะคะ
พี่ลำบากแล้ว
วันนี้เป็นวันสำคัญนะคะ
ตอนนี้
พระเอกของงานเราอยู่ตรงนี้นะคะ
แล้วครับจะกินน้ำไปด้วย อันนี้ยืนเดียวเลยครับยืนเดียวเลย
<laughs> น้องพลายทรัพย์มงคลค่ะ
อันนี้
วันนี้เราจะทำพิธี
ข้างไก่เราถ้าเราไปแหงใส่จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตัดงา
ถ้า
ให้น้องพลายนะคะเพราะว่าน้องพลายเล่นงาจน
เดี๋ยวเขาว่า ไปมองหาเพื่อน แต่นี่ยืนเดียวเลยครับ
งาแตก นะคะ ก็เลยให้พระครู ช้างนะคะ มาช่วยทำพิธีให้นะคะ มาดู
เฮ้ย
วันนี้พี่เล็กกับพี่พาก็มาด้วยนะคะ
ยอดนะคะเราไปดูนะคะว่าเป็นเชือกไหนที่ตัดมานะเชือกไหน
ใช่วะแต่งโลครับ แต่งโลแต่งโล
เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเป็นเชือกไหนนะคะ FC ทุกคนรู้จักหรือเปล่าคะเชือกนี้
ก็ประกาศดิ
ใครทายถูก
ไปไทยถูดรับเศษงาไปเลย
ติดงานไปเลย
รับงานกระเด็นไปเลยนะครับ
เดี๋ยวจะไปถามเจ้าของนะคะ ว่าตัดเพราะเหตุอะไรนะคะ แต่งโหลเพราะเหตุอะไร
ถามความกันเลยครับ อันนี้ครับเป็นสาเหตุที่ต้องตกแต่งนะครับเพราะ
เพราะอะไรคะพี่
แตกครับ
ว่าดูนะครับดูครับ
ปีนี้กลับมาอยู่บ้าน3 เดือนนี้แตก4 ครั้งครับ
แตกสี่ครั้งแล้วกลัวเขาจะล้าวไปถึงด้านในใช่ไหมคะ
ครับ
ครับเพราะว่าถ้าไป
แต่ โชคดีเพราะมันแตกงี้ครับถ้ามันแตกไปอย่างนี้แล้วมันจะอักเสบ
เนี่ย เห็นไหมครับนี่เริ่มไปแล้วนะครับนี่เห็นไหม
เป็นอย่างนี้ครับ
เริ่มไปแล้วนะครับ
แต่ไปอยู่ภูเก็ตครับ
เราต้อง
จริงๆมันไม่ดีครับมันแรง
เราก็ต้อง ตกแต่งไว้กันที่เขาจะได้ไม่แตกไปถึง ข้างใน
เนื้ออ่อนนะครับครับอันตรายนะครับ
เนื้ออ่อนข้างในมันจะอันตรายนะคะ
ครับผม
สาเหตุที่ต้อง
ต้อง
แต่งงาไว้นะคะ
แต่งงาไว้
นี่ครับงาที่เราตัดนะครับ แต่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับตอนตัดเพราะว่า เรานี่ก็ ไอ้ก็ต้องจับช้างนะครับ แล้วก็ไม่ได้จับโทรศัพท์นะครับ แฟนก็ทางเพื่อขาวนะครับ นี่ครับ เราตัดอย่าเพิ่งตอนแตกนะครับ ที่แตก แต่นอกจากนั้นเรา ไม่อยากตัดเลยครับพูดตรงๆถ้าไม่แตกนะครับ เนาะ จะแตกไปเรื่อยๆครับ ครับตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูรอยนะครับ <coughs> ดูครับ เนี่ยครับ จะแตกนะครับในฝั่งนี้ก็จะแตกครับเนี่ย รอยยาว สองข้างนะครับ ก็เลยชิงตัดก่อนครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูนะครับ ไปดู ไปรูปร่างนะครับ หลังตัดงาแล้วนะครับ พอดีให้พี่ชายเอาไปผูกไว้ในป่า เอาไปผูกไว้ที่สวนนะครับ ก่อนที่วันนี้เราจะลงน้ำมูลเหมือนกัน ก็มี ช่อง พลายซิมสันขวัญเมืองจะไปชมช้างอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทรัพย์มงคลนะครับ เดี๋ยวก็มาดูหลังที่เรา ตัดแต่งไปแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะตัดอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัดเสร็จแล้วก็มาผูกไว้ที่ทุ่งนาครับ เนี่ยครับ ก็มันจะมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะใส่ สายยางนะครับ กันถลอกนะครับ ก็ปีที่แล้วเราก็จะตัดประมาณเท่านี้นะครับ ก็ปีหนึ่งก็ตัดครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ ใจจริงควานก็ไม่อยากตัดแล้วครับ แต่ว่าถ้าไม่ตัดนะมันจะแตกไปครับ ขนาดว่าจะไม่ตัดนะครับ แตกไป4 ครั้งอีกครับ ทีละนิดละน้อยมันแตกเสี้ยวไปครับ ทีนี้มันจะ ถ้าเราตัดเราก็ต้องตัดให้พ้นรอยที่มันแตกครับ มันจะได้ไม่เป็นเสี้ยวไปนะครับ นี่ครับ คุณลุงบอกว่ายังเล็กอยู่ไม่เป็นไรครับ ก็ แกว่า แกไม่เห็นทรัพย์มงคลหลายปี แกคิดว่าทรัพย์มงคลจะเป็นแบบตัวบางๆเล็กๆครับ ไม่ใช่ครับ แกว่าหนาใหญ่ครับ แกว่าถ้าตกมันนี่ สงสัยจะตกนานครับ แกว่าลักษณะแบบนี้ทรงแบบนี้ ตกนาน ครับ ดูครับเห็นไหม จากที่ไปอยู่ที่อยู่เราอยู่ผูกกับที่ครับ แล้วก็มาอยู่ทุ่งนาแล้วครับบำบัด ด้วยการเล่นน้ำ ผิวก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ เห็นไหมเป็นดงเป็นด่าง10 ปี10 ปีนี่เป็นด่างนะครับ คอยดูว่าถ้าอายุ10 20 ปีจะขนาดไหนครับ จะด่างเต็มตัวสวยเลยครับ เนี่ยครับ งาทรัพย์มงคล ที่เราตัดนะครับไปไหน เราจะเก็บไว้นะครับให้ ท่านใดที่อยากจะบูชานะครับ ก็นำไปบูชาได้นะครับ เพราะว่า เก็บไว้เป็นทุนซื้ออาหาร นะครับ ไม่รู้ว่าโควิดจะนานขนาดไหนนะครับ ถ้ามีท่านใดสนใจก็ ติดต่อได้เลยนะครับ เราไม่ ห่วงนะครับให้ท่านเอาไปบูชา นะครับได้นะครับ พ่อควานลง รับภาระนะครับ4เชือกนะครับดีนะครับน้าเอาไปช่วย1เชือกครับ ดูครับ โดโด้ครับ พุ่มพวงครับ สับปะรดแล้วก็ขนต้นกล้วยมาให้ครับ นี่ก็เป็นอ้อยครับ อ้อยนี้เราก็ซื้อไว้ตั้งแต่นู่นนะครับ 4,000 ยังไม่หมดครับ เราจะตัดเรื่อยๆครับเพราะว่ากินแต่อ้อยก็ไม่ได้ครับช้าง ถ้ากินอ้อยก็จะร้อนในนะครับ เราต้องสับอาหารครับอย่างเช่นหญ้า อ้อยต้นกล้วยนะครับ ให้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจ ลายงาของพลายทรัพย์มงคลนะครับที่เป็นกึ่งยาวกึ่งกระเด็นนะครับ ไปบูชานะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางของเรานะครับ ที่คอมเมนต์ได้นะครับหรือว่า เบอร์โทรเดี๋ยวจะลงไว้ให้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับให้ยอด ติดตาม ขึ้นเร็วๆด้วยนะครับเพราะว่า ถ้ายอดติดตามถึงกำหนดเราก็จะได้ไลฟ์สดได้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรา ชาวช้างด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ